เอาละครับท่านผู้ชมก็อยู่ผมช่อง teammytack นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกาเบ็นเท็น Ultimate Alien หรือว่า Ultimate Ultimatrix นะครับ ใน map Omini X กันนะครับนะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยผมก็สอนไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็มาถาม โอเคผมก็จะมารีวิวเอเลี่ยนตัวแรกของผมเลยนะครับ โดยเอเลี่ยนตัวแรกนะครับ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ชื่อว่า Spam Fire นะครับนะ ซึ่งเป็นสกิลไฟผมก็รีวิวไปแล้ว Ultimate Alien Force เอ้ยนาฬิกา Alien Force ผมรีวิวไปแล้ว กด U นะครับเพื่อเป็นการอัปเกรด ซึ่งก็จะเป็นร่างแบบนี้นะครับ โคตรสวย โมเดลโคตรดี ตัวสกิลแรกนะครับนะ ก็คือสกิล Z ดูโมเดลก่อน นี่ สกิล Z นะครับเป็นการปล่อยคลื่นลำแสงออกมาเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือสกิล Z นะครับ ส่วนต่อไปนะครับสกิล X เป็นการปล่อยวัชพืชที่ออกมาจากแขนนะครับ เอาออกออกมาจากแขนด้านข้างตรงนี้นะครับ เออ ตรงนี้ ส่วนสกิล C นะครับ เป็นการปล่อยลูกไฟสี นี่นะครับ ก็สกิลทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปกันนะครับ และในส่วนของเอเลี่ยนตัวถัดไปนะครับ Echo นี่นะ ต่อจาก Swipe Ball กด E นี่คือ Echo นะครับ แปลงร่าง โดยในส่วนของ Echo นะครับ กด U เพื่อเป็นการอัปเกรด ก็จะกลายเป็นร่างแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่โคตรสวย ผมชอบมาก ไอ้ร่าง Ultimate เนี่ย แล้วก็โคตรสวยมาก รายละเอียด detail ครบ ด้วยการเดินนะครับ เป็นการเดินปกติ กด Z นะครับ เพื่อเป็นการบิน ซึ่งมีความบินไวเท่าเจ็ตเลในในร่างปกติครับ หรือเท่าโคลมาสโตนนี่แหละผมไม่ค่อยเปรียบเทียบ ส่วนสกิลต่อไปนะครับ ก็คือสกิล X นะครับ เป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกมานะครับ ทั้งสองด้าน แบบนี้นะ ส่วนสกิล C นะครับเป็นการปล่อยคลื่นเสียงมารอบๆนะครับ โดยเราเลยเราจะปล่อยคลื่นเสียงที่เราอยู่บนตัวเราออกมานะครับ แล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงออกมานะ รับรองใครอยู่ตรงนี้ตายเรียบร้อย โอเคนะครับ ส่วนสกิลการวิ่งนะครับนะ ปกติวิ่งมันก็วิ่งปกติ ไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าอะไรมาก วิ่งปกติ ส่วนสกิล F นะครับ ต่อย ซึ่งก็เป็นต่อยแค่แค่ครั้งเดียวนะ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมาก ก็ไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปกันนะครับ เออแล้วผมผมลืมบอก ถ้าเกิดทุกครั้งที่เราแปลงร่างเป็น Ultimate Alien นะครับ เราจะลดเปอร์เซ็นต์ในการแปลงร่างไปนะครับนะ ต่อไปนะครับยูมากาซอ ยูมากาซอเป็นร่างปกติแบบนี้นะครับ กด U เพื่อการอัปเกรด ก็จะกลายเป็นคล้ายๆเต่าแบบนี้นะครับ มีกระดองอยู่ด้านหลัง นี่นะครับ ซึ่งดีการวิ่งก็ปกตินะครับ นี่กดวิ่งปกติไวมาก F ก็ต่อยเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเราจะมีปืนแบบนี้ด้วย Z มันมีสองโหมดนะครับ Z เป็นการเลือกเลือกโหมด โหมดอันดับแรกนะครับ คือกด X เป็นการทุบพื้น skill C นะครับเป็นการเอาตูดทับ นี่ก็คล้ายๆท่าโยมังกรซอเลยนะครับ แบบร่างปกติ ต่อไปนะครับโหมดที่สอง รอ skill มัน reload ก่อน โหมดที่สองนะครับ skill Z เป็นการเปลี่ยนให้มือเรานั้นกลายเป็นปืนนะครับ โดยสังเกตว่าโหมดที่สองนั้นก็วิ่งปกติเลยนะครับ แล้วก็ skill X skill C มัน cooldown อยู่นะครับ โอเคนะครับ skill X เป็นการปล่อยคลื่นแสงหรือว่าเป็นการยิงปืนนี่แหละครับ skill C นะครับเป็นการปล่อยยิงลูกกระสุนไปนะครับ แล้วก็ทำการระเบิดขึ้น เดี๋ยว skill ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปเลยนะครับ และเอเลี่ยนตัวถัดไปนะครับ Jet Ray นะครับ เป็นร่างปกติแบบนี้นะครับ เรากด U นะครับเพื่อเป็น Ultimate Jet Ray ก็จะเป็นร่างแบบนี้นะครับ ร่างคล้ายๆอวกาศเลยนะครับนะ มันเป็นนักบินอวกาศประมาณนี้ครับ ซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่ามันบินไวกว่าแต่ก่อนโคตรไวมากนะครับ skill Z แป๊บแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวมันไปถึงขอบ map ไปเลยแหละ นี่เนี่ยดาวโลกผมผมลองวัดดูนะ จากตรงนี้ไปถึงตรงสุดนู่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดจุดห้าวิครับ นี่นะ แป๊บเดียวครับ ซึ่งมีความเป็นไวสูงสุด ในนี้แล้วครับ และส่วนต่อไปนะครับ skill X เป็นการวาร์ปแบบพริบตาเป็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ skill C เป็นการยิงสายออกมาจากหางนะครับ ซึ่งมี damage ค่อนข้างสูงอยู่ ส่วน skill วิ่งนะครับเป็นวิ่งปกติไม่มีเร็วไม่มีอะไรเร็วมาก F นะครับก็เป็นการต่อยธรรมดา ต่อไปก็ไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปกันนะครับ และต่อไปก็มาดูเอเลี่ยนตัวถัดไปกันนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Big Shield เป็นผีเสื้อนะครับนะ มันเรียกว่าผีเสื้อ Big Shield ซึ่งเมื่อกด U นะครับเป็นร่าง ultimate กลายเป็น Big Shield ร่างไฟนะครับมีคนไลน์มา เดี๋ยวเป็น Big Shield ร่างไฟเนี่ยจะมี skill เกี่ยวกับไฟนะครับ โดยมีสองโหมดเหมือนเดิมนะครับ คือขยายปีกกับปิดปีก แล้วก็ล่องหนได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง skill C ของนี้คือเป็นการปล่อยไฟรอบๆ แต่เหมือนว่าผมน่าจะเน็ตกากนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ และในส่วนโหมดที่สองนะครับ โหมดขยายปีก X ก็เป็นการบินปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนที่แตกต่างคือ C เป็นการปล่อยไฟเล็กๆนะครับ ซึ่งก็ถ้า C แบบธรรมดานะครับ ก็มี damage ที่แรงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิด C แบบบินนะครับ จะเป็น damage ที่เบากว่า แล้วก็ไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปเลยนะครับ เอเลี่ยนตัวถัดไปนะครับ เป็น Chroma Stone นะครับ เป็น เพชร หินแร่เหล็ก stone นะครับ ซึ่งกด U นะครับเป็น Ultimate Chroma Stone ซึ่งจะสังเกตว่ามีแร่เหล็กหรือประมาณว่าคริสตัลเยอะมากเลยครับ แล้วก็ skill Z นะครับเป็นการบินนะครับ ซึ่งมีความบินไวเท่า Chroma Stone นะครับ แต่ไวกว่า Chroma Stone ร่างธรรมดานิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วน skill X นะครับ เป็นการปล่อยลำแสงมานะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่ตกปุ๊บ มรกตก็ตกไปเลยครับ ส่วนต่อไปนะครับ skill C ในการปล่อยอุกกาบาตไอแร่เพชรเอานี่นะครับ ซึ่ง damage โคตรสูงต่อไปไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปนะครับ เอเลี่ยนตัวถัดไปนะครับเจ้าสมองโตนะครับ แปลงร่าง กด U เพื่อการเป็นอัตขั้น ultimate นี่นะครับ เป็นรูปร่างคล้ายปูเลยนะ โคตรเหมือนปูอ่ะ โคตรขำ ซึ่งนะครับ กด Z นะครับ เป็นการปล่อยสายฟ้า ส่วนกด X นะครับ เป็นการปล่อยคลื่นรอบๆตัวนะครับ ซึ่งมันจะดูดเข้ามาแล้วก็สร้าง damage ให้ด้วยครับ ซึ่งส่วนต่อไปนะครับ skill C เป็นการ warp มิตินะครับ แบบนี้นะ ส่วนเรื่อง skill วิ่งปกตินะครับนะก็เป็นวิ่งปกติเลยนะครับ ไม่ได้เร็วไม่ได้ช้ามากเกินไปส่วน skill F นะครับเป็นการต่อยปกตินะครับ แต่แค่ต่อยแค่มือขวา ไปดูเอเลี่ยนตัวถัดไปกันนะครับ ต่อจากสมองโตแล้วครับคือ Spider Monkey นะครับแต่ Spider Monkey เขายังไม่มานะครับ ต้องรออัปเดตสู่ สี่จุดห้า ก่อนนะครับนะ ก็จะมารอดูกันนะครับ แต่เอามาดูตัวนี้กันครับ นี่นะครับ ซึ่งพลัง ultimate เนี่ยฟาร์มดีมากเลยนะครับ กด U นะครับนะ เป็นเน็ตค้าง U นี่ครับเป็นร่าง ultimate คล้ายๆลักษณะเป็นคล้ายเอเลี่ยนอ่า ยู เอฟ โอ นะครับ ซึ่ง กด Z นะครับเพื่อเป็นการบิน แต่บินบินเท่าบินบินเท่าโครมาโซเลยนะครับนะ แล้วก็ skill แรกนะครับ X มีการปล่อยของเหลวออกมานะครับ ซึ่งสร้าง damage สูงมากครับ ส่วน skill C นะครับเป็นการเรียกฝนกรดออกมานะครับ ซึ่งมันต้องเล่นในคอมอ่ะผมต้องใช้ C เลงอะครับ ซึ่งสร้าง damage สูงมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ